สวัสดีครับวันนี้นะฮะผมอาร์ต AP ครับ
สวัสดีครับ เอครับ AP ครับ
ครับผมวันนี้นะฮะเราก็จะมาครับนำเสนอรถอีก หนึ่งรุ่นนะครับอีกหนึ่งคันนะฮะก็คือ Honda CRV นะครับ
คันนี้เป็น CRV ปี 2015 เป็นตัวเครื่อง
ครับผม
2.0 นะครับ แล้วก็เป็น
ใช่
4 wheel ด้วย
โอเคนะครับเราจะมาเริ่มกันนะฮะจากนะฮะ ฝากระโปรงหน้านะครับผมฝากระโปรงหน้านี่นะครับก็อยู่ในริ้วสีค่อนข้างนะฮะค่อนข้างสวยนะครับสภาพสีนะครับของรถคันนี้นะฮะค่อนข้างเดิมนะครับผม พวกคิ้วยางพวกอะไรพวกนี้นะฮะก็ยังอยู่ในสภาพใช้งานนะครับผม นะครับ เราลองมาดูกันที่ฝาห้องเครื่องกันนะครับใต้ฝาห้องเครื่องนี่เรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับ ผมรถเราเพิ่งได้มานะฮะเราก็มาไลฟ์ให้ดูกันเลยนะครับผม รถอยู่ในสภาพเนี่ยนะฮะ คลีนๆนะครับผม
พร้อมใช้เลย
ใช่ครับ
นะครับเอาไปก็ขับได้เลย
ใช่ใช่
ดูแล service ตามปกติ
ก็ service ตามปกตินะครับ service ตามปกติก็ ใครจะเข้าศูนย์หรือว่าจะ service นอกตอนนี้มีเยอะแยะนะครับก็ตามบีควิกตามอะไรก็ มีเยอะแยะเลยไทยพัฒน์
ห้องเครื่องสะอาดนะครับคันหน้าเดิม
ครับผม
นะฮะ เนี่ย พวกรอยเม็ดอาร์ก็ยังเดิมๆอยู่เลย
ยังเดิมหมดเลยนะครับ
นะครับ
แต่ก็คันนี้นะฮะ มีฝากระโปรงมีการถอดไปทำสีนะครับผมอันนี้เราก็แจ้งตรงๆนะครับว่ามีการถอดไปทำสีนะฮะแต่ว่าฝากระโปรงยังเป็นฝาเดิมนะครับ ยังเป็นฝาเดิมนะครับสติกเกอร์นะครับเพจยังอยู่ครบนะครับเม็ด dot เม็ดอาร์คนะครับไม่มีนะฮะไม่มีล้มไม่มีล้มนะฮะ ยังสภาพเดิมหมดนะครับเป็นฝาเดิมนะครับติดตัวรถ นะครับผม
คือรถเราเนี่ยมีคันนี้เราบอกได้เลยว่ามีทำสีฝากระโปรงมาแต่รับรองรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ ไม่มีชนหนัก ใช่ครับแต่รถพื้นฐานโครงสร้างยังเดิมนะฮะพื้นฐานโครงสร้างเดิมเลยนะครับ
เดี๋ยวปิดฝากระโปรงก่อน ดูฝั่งนี้ก็ได้ครับ นะครับ
เราลองมาไล่ดู
มองข้างนี้ก็จะเห็นเลยว่าสีมันเสมอกันหมดเลยเนาะไอตัวพวกวัสดุที่เป็นพลาสติกก็ยังดำอยู่นะครับ ปกติรถที่ไม่ได้ดูแลเลยอ่ะมันชอบเป็นแบบขาวๆเนาะพี่อาร์ตเนาะ
ใช่ครับมันมักจะขาว
นะครับ แล้วก็ถ้ามองทางนี้นะครับ อันนี้ยางปีอะไรอ่ะพี่อาร์ต
ๆยางปีใหม่เลยครับที่เปลี่ยนมานะครับ
ปี 2022 ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่า
ครับผม
ยางสัปดาห์ที่ 13 ปี 2022นะฮะยางใหม่
ครับผมยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ
ก็ใช้ได้อีกยาวอะครับอย่างน้อยๆก็อีกหลายปี
ครับผม ฮะ
นะฮะเหมือนยางใหม่เลยนะครับ
ครับผม
ภายในก็ยังสวยนะครับแผงประตูก็ยังสะอาดเรียบร้อยเลย
เพจก็ยังครบนะครับ นะฮะสีริ้วสีก็ยังเป็นริ้วสีเดิมนะครับไม่เคยมีการทำสีด้านข้างซอกข้างมานะครับผม ประตูนะครับยังไม่มีการแกะการถอดนะครับ
เบาะหนังยังดำสวยเลยครับไม่มีฉีกขาด
ครับผม สภาพเบาะหนังก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับใช้ได้เลยนะครับไม่มีฉีกขาดนะครับผม
เดี๋ยวมาดูทางด้านหลังก็ได้
ครับ
เนี่ยฮะซอกประตูด้านในก็ยังเป็นซอกเดิมนะครับ ไม่มีแกะทำสีอะไร เบาะด้านหลังก็ยังสมบูรณ์นะครับสภาพมีร่องรอยคนนั่งมาบ้างนะครับอันนี้ถือว่าได้ใช้งานมาบ้างแต่ไม่มีขาดครับ
ครับ ครับ
มีแค่ร่องรอยการใช้งานตามปกติแต่ถือว่าใช้น้อยด้วยซ้ำไปนะฮะ
ครับ กระจกรอบข้างนะครับด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนี่ฮะยังเป็นกระจก Honda เดิมนะครับผมทางด้านฝาท้ายนะฮะ ก็นะครับกระจกก็ยังเป็นบานเดิมนะครับผมท้ายยังเป็นท้ายเดิมนะครับเรามาดูกัน
กระจกเดิมไฟใส มองด้านหลังจะเห็นว่ารถมีเซ็นเซอร์ด้วย
นะครับ นะฮะเรามาดูนะครับ ที่รอยตะเข็บนะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะฮะไม่มีเคยโดนเกิดอุบัติเหตุนะฮะไม่เคยมีถอดออกไปซ่อมนะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับด้านท้ายเนี่ยยังเดิมนะครับผมไม่มีการแกะการถอดนะฮะแต่ว่ารถคันนี้นะครับไม่มีการโดนท้ายมานะครับผม นะฮะ ไม่เคยมีการโดนชนท้ายนะครับเพราะว่า ภายในนะครับยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับผมห้อง นะครับ ทางด้าน
ช่องเก็บยางอะไหล่ก็ยังสวย
ห้องเก็บยางอะไหล่เนี่ยก็ยังสวยนะครับไม่มีนะครับรอย โดนเฉี่ยวชนมาเลยนะครับผม
สำหรับออปชันประจำนะครับของ CRV ตัวนี้นะครับก็เป็นออปชันตัวพับเบาะนะครับเราสามารถดึงตรงนี้ได้เลยนะครับสองข้าง นะฮะ
เพิ่มขนาดนะครับ
เรียกว่าเข้าไปนอนได้เลยนะครับตรงนี้สบายๆ อันนี้นอนให้ดูเลยนะครับ จริงๆจะบอกว่ามันใส่ถุงกอล์ฟใส่จักรยานได้เลยนะครับ
นี่ครับ โอ้ใส่จักรยานได้ครับใส่จักรยานได้เลยนะครับสำหรับคนชอบขี่จักรยานนะฮะสามารถที่ว่าไป
คนที่ชอบเดินทางตั้งแคมป์ขี่จักรยาน
เดินทาง ตั้งแคมป์ไปขี่จักรยานเนี่ยนะฮะสามารถเอาใส่ไปได้เลยนะครับใส่สัมภาระได้พอสมควรเลยนะฮะเนี่ย
แผงประตูหน้าหลังนะครับเราตรวจมาหมดแล้วก็เดิมทั้งหมดนะครับแผงประตูไม่มีริ้วรอยเลยนะครับค่อนข้างสะอาดเจ้าของเดิมเขาก็ดูแลมาดีด้วย
รถปีนี้นะครับรถปีนี้สภาพนี้นะฮะ มัน หลุดมาอยู่ในตลาดเนี่ยนะฮะต้องบอกคำเดียวว่าอันนี้คือเป็นรถที่เราได้มาสภาพเดิมจากลูกค้าเดิมเลยนะครับเรายังไม่มีการไปเก็บใดๆทั้งสิ้นนะครับรายละเอียดใดๆทั้งสิ้นนะครับเนี่ย คือรถสภาพที่ ใช้เดิมจากเจ้าของมานะครับเพราะว่าเต็นท์ AP เนี่ยนะฮะเราเนี่ยเน้นขายเลยนะฮะคือรถสภาพเดิมที่มาจากเจ้าของนะครับให้ทางลูกค้าเนี่ยได้เห็นก่อนเลยนะครับว่า รถเนี่ยนะฮะ สภาพที่เราได้จากลูกค้ามาเนี่ยคือสภาพไหนนะครับแล้วถ้าเกิดว่าลูกค้ามาดูรถแล้วเนี่ย ไม่ถูกใจในจุดใดจุดหนึ่งของตัวรถเนี่ยนะฮะ แจ้งได้นะครับแจ้งเราได้นะครับผมเราจะจัดการเก็บในส่วนที่ว่าเป็นรายละเอียดที่ทางลูกค้าเนี่ยไม่พึงพอใจนะให้ได้นะครับผมแต่เราพยายามจะขายความเดิมนะของตัวรถก่อนนะครับผมให้ลูกค้าได้รู้ว่าเนี่ยเราได้สภาพนี้มาจากลูกค้าเดิมนะครับ เรา
คือมายังไงเราให้ดูเลยเนาะ
ใช่ใช่มายังไงเราให้ดูครับเราแจ้งตามสภาพความเป็นจริงของตัวรถนะครับผม
คือตัวนี้มันมาพร้อมกับพวกพวงมาลัย multifunction
ใช่
ครบเลยนะครับตัวนี้จะเป็น Cruise Control นะครับสามารถล็อกความเร็วได้เวลาเราขับขึ้นทางด่วนหรือขับถนนโล่งๆ
ใช่เอ๋เนี่ย
ส่วนด้านนี้ก็ควบคุมจอทั้งหมดเลยนะครับรวมทั้งมีปุ่มตรงนี้เอาไว้แบบรับสายวางสายคันนี้ไม่เท่าไหร่พี่ลองสตาร์ท
รับโทรศัพท์ เดี๋ยวเรามาดูไมค์กัน เราลองมาสตาร์ทดูนะครับว่าไมค์นะครับเลขไมค์อยู่ที่108140นะครับ108,000นะครับผมเพิ่งข้ามแสนนะฮะ รถเพิ่งจะกระโดดข้ามแสนมาเองนะ
สำหรับคันนี้ก็ CRV 2015 ตัวท็อปนะครับ
2015 ครับ ตัวท็อป 2,000 นะครับเครื่อง 2,000 นะครับผม
เป็นตัว 4 wheel แล้วมากับไมล์แสนนิดๆนะครับ คันนี้เราเปิดราคาขายอยู่
ใช่ครับผม
635,000 นะครับก็ให้รถไปสภาพอย่างนี้เลย
ครับผม
ถ้าสมมุติว่ามาแล้วมีตรงไหนแบบอยากให้เราทำเพิ่มอะไรเงี้ยก็บอกได้
แจ้งได้ครับแจ้งได้เลยตามความพึงพอใจของทางลูกค้าเลยนะฮะว่าตรงจุดไหนที่ว่าลูกค้าไม่โอเคกับสภาพที่มันเป็นอยู่นะฮะ
แต่จริงๆรถมันสวยอยู่แล้วนะ
ใช่แต่รถคือรถสวยอยู่แล้วล่ะนั่นคือ การซื้อรถนะฮะผมต้องแจ้งอย่าง การได้รถริ้วเดิมนะครับผม ค่อนข้างจะนำเสนอนะครับค่อนข้างจะนำเสนอรถที่มันเป็น ริ้วเดิมนะครับให้ทางลูกค้าเนี่ยได้เลือกเป็นระดับหนึ่งนะครับผมส่วนจะ มีการว่าดูแล้วมันไม่โอเคในจุดไหนเนี่ยเราแจ้งกันได้นะครับเดี๋ยวทางเราเนี่ยนะฮะเราจะจัดเก็บนะครับให้ตรงกับความพึงพอใจของทางลูกค้านะครับก่อนส่งรถนะครับผม
ก็นี้รถเพิ่งมาเลยเดี๋ยวเราก็ไปทำความสะอาดภายนอกภายในนะครับล้างขัดสีเคลือบสี
ใช่ใช่ ใช่ครับ
สำหรับใครที่สนใจก็มาดูได้ที่เต็นท์นะครับ A.P.Homecar เต็นท์เราอยู่ที่ซอย 9 นะครับบ้านสวนอำเภอเมืองชลบุรีเลยเข้ามาในซอยก็จะเห็นเต็นท์สีดำนะครับชื่อ
ครับผม
A.P.Homecar
ครับ
นะครับก็เข้ามาทักทายกันได้หรือว่าโทรมาเลยก็ได้นะครับสำหรับเบอร์ผมเอนะครับ 081-913-2865 ครับ
ผมอาร์ตครับ 0988369983 นะครับ
โอเคครับสำหรับใครที่ จะซื้อรถนะครับจะขายรถมีรถมาเทิร์นหรือว่าปรึกษาปัญหาเรื่องไฟแนนซ์ไม่แน่ใจอะไรเงี้ยก็โทรมาคุยกันก่อน
ครับผม ใช่ใช่นะครับเรามาคุยกันก่อนเลยได้เลยนะฮะเรา
นะครับ
มีไฟแนนซ์ที่เข้ามาดูแลเราก็อยู่หลายหลายหลายต่อหลายหลายที่ด้วยกันนะครับผม
เราก็จัดการเรื่องไฟแนนซ์ให้
ใช่ครับ
สำหรับคนที่ซื้อรถกับเราเนี่ย เวลามารับรถก็มารับที่เต็นท์ก็ได้หรือถ้าไม่สะดวกให้เราสไลด์ส่งที่บ้านก็ได้นะครับใครที่เป็นแฟนเพจเราเนี่ยลองดูรีวิวก็เห็นอยู่แล้วเราสไลด์ส่งเป็นประจำอยู่แล้วนะครับถึงบ้านเลย
ครับผม ใช่ครับ <laughs> เรา
นะครับ
ครับผม
ก็ฝาก CRV สวยๆไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันที่
ครับผม
A.P.Homecar ครับ
ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ